สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันตุลากันคลิปนี้ก็มาดูการทำหมูแดดเดียว อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกค่ะหมูหนึ่งกิโลนะคะเราจะใช้เครื่องปรุงก็คือซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีน้ำปลาครึ่งทัพพีน้ำมันงาหนึ่งทัพพีน้ำตาลครึ่งทัพพีกระเทียมสับหนึ่งทัพพีค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง อ่ามาดูกันเลยนะคะ อ่ามาดูนะคะน้ำมันงาใส่ลงไป เสร็จออก เสียดายค่ะพี่น้องน้ำตาล กระเทียมสับใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง เอาซอสฝาเขียว ตุ้ยออกค่ะเนี่ย น้ำปลา อ่ะมาดูเลยค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงทำเวลาค่ะพี่น้องคุมพันนวดค่ะ ฝีมือคุมพันนวดนะคะวันนี้ค่ะ เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะคะวันนี้ค่ะ หมูแดดเดียวช่องคมพันตุลากันค่ะ บอกอัตราส่วนอีกครั้งหนึ่งนะคะ หมูหนึ่งกิโลเราจะใส่น้ำปลาครึ่งทัพพี อ่าซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีน้ำมันงาหนึ่งทัพพีน้ำตาล น้ำตาลทรายครึ่งทัพพี กระเทียมสับหนึ่งทัพพีค่ะพี่น้อง นวดไปเลยค่ะพี่น้องนวดไปเลย นวดแห้งๆไปเลยค่ะ ออกกำลังกายอันนี้ก็ออกกำลังกายกล้ามเนื้อมือกันด้วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คุมพันทำมากับข้าวคุมพันได้ออกกำลังกายด้วยค่ะ ทำหมูทำแคบหมูก็ได้ออกกำลังกายค่ะกล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อแขน ทำหมูแดดเดียวก็ กล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อแขนเหมือนกันค่ะ นวดไปเลยค่ะพี่น้องนวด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  ใช้เวลาโดนด้วยค่ะพี่น้อง นวดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยอยู่ค่ะ เมื่อยอยู่ก็ได้ค่ะพี่น้องแต่ว่าทน ต้องสู้ไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาโดยง่ายค่ะ ต้องใช้ความเพียรพยายามความอดทนอดกลั้น นวดไปเลยค่ะ อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะคะ อี พี นี้ค่ะ กุมพันจะทำครั้งละกิโลค่ะ ให้ เอฟ ซี ได้ดูชัดๆเลยค่ะ หมูแดดเดียว หมูหนึ่งกิโลค่ะ เราแล่มาจากหมูสาม หมูสามชั้นนะคะ แล่มาจากหมูสามชั้น จะเป็นลักษณะหมูติดมันแบบนี้ค่ะ เวลากินก็จะอร่อยนุ่มแซ่บด้วยค่ะพี่น้องแซ่บ คุณพันก็จะทอดให้ เอฟ ซี ดูทีละ อี พี เลยค่ะ ต้องทอดให้ เอฟ ซี ดู รีวิวให้ เอฟ ซี ดูทีละ อี พี ค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะคะ นวดไปเรื่อยๆค่ะกุมพันจะทำนวัตกรรมใหม่แบบนั่งนวดแล้วค่ะต่อไปเพราะว่าใช้เวลานานนะคะ สิบห้านาที นั่งนวดเนาะคุณฤทธิ์เนาะการทำหมูแดดเดียวใช้เวลา สิบห้านาทีค่ะ กุมพันทดลอง สิบสองนาทีแล้วก็คือเขาไม่นุ่มไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่ กุมพันเลยเพิ่มเวลาเป็น สิบห้านาทีเลยค่ะถ้าสิบห้านาทีนี่นุ่มนุ่มเลยค่ะพี่น้อง นุ่มหลายแซ่บหลาย แล้วก็สีสวยค่ะ นี่ค่ะ ใช้พลังงานนวดลงไปเลยค่ะ บีบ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 นวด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 เลยค่ะเนี่ยค่ะ
ได้ห้าห้านาทีภูมิพันธ์ดูนาฬิกาสามรอบแล้วพี่น้อง
<laughs>
ห้านาทีดูนาฬิกาสามรอบแล้วครับ
ขอไปค่ะโอ้ย ครูนี่ก็ โอ้ย
อีกสิบนาทีครับพี่น้อง
กุมพัน ครูดิตลกกุมพันก็ สมัครน้ำไหลแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยไปแล้ว ขออภัยค่ะ โอ้ย ส่วนผสมนะคะ อี พี นี้คือ หมูหนึ่งกิโล น้ำปลาครึ่งทัพพีซอสฝาเขียวครึ่งทัพพี น้ำมันงาหนึ่งทัพพีน้ำตาลทรายครึ่งทัพพี กระเทียมสับหนึ่งทัพพีครับพี่น้อง อัตราส่วนเด้อค่ะเด้อ หมูนี่ก็แล่มาจากหมูสามชั้นค่ะ อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหก คุณพันก็จะร้องเพลงให้กับ เอฟ ซี ฟังค่ะ ร้องเพลงให้ฟัง เพื่อความบันเทิงค่ะ เอฟ ซี จะได้นำไปปรับประยุกต์ใช้ในการจัดการการเรียนการสอนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยค่ะ เพลงสระเอะนะคะ ผู้ปรับผู้ประพันธ์ก็คือโคมพันธ์ค่ะโคมพันธ์ประพันธ์เพลงขึ้นมาด้วยตนเองนะคะเป็นนวัตกรรม สำหรับนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะเพลงสระเอะ เอกับอะเออาคือสระเอ เอกับอะเออาคือสระเอ พวกเรามาเรามามาช่วยกัน ร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่ เก็บขยะใบไม้ให้น่าดู กวาดเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็กดี ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  เอกับอาเออาคือสระเอ เอกับอาเออาคือสระเอพวกเรามาเรามามาช่วยกัน ร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่เก็บขยะใบไม้ให้น่าดู กวาดเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็กดี ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ลองเสร็จไปสองจบแล้วค่ะ ต่อไปรอบที่สามค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ เอกับอาเออาคือสระเอ เอกับอาเออาคือสระเอพวกเรามาเรามามาช่วยกัน ร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่เก็บขยะใบไม้ให้น่าดู กวาดเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็กดี ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  สระเอเป็นสระประสมระหว่างสระเอกับสระอะค่ะเป็นสระเสียงสั้นค่ะ คำที่ผสมสระเอเมื่อมีตัวสะกดสระอะจะเปลี่ยนเป็นไม้ใส่คู้ค่ะ เวลาอ่านแจกลูกสะกดคำสอนนักเรียนก็ปอเอเปเปดอเป็ดชอเอเชเชดอเช็ดปอเอเปเปนอเป็นอเอเอเอนอเอ็นขอเอเคเคนอเข็นขอเอเคเคมอเข็ม ถ้าเราแจกลูกแบบนี้นะคะแจกลูก นักเรียนก็จะอ่านแล้วก็เขียนคำที่ผสมสระเอะ ได้คล่องแล้วก็ได้เร็วนะคะ แล้วก็นำเพลงสระเอะไปสอนขั้นนำนะคะ ขั้น warm up นักเรียนก็จะมีความสุขสนุกสนานด้วยค่ะ ต่อไปเพลงสระ สระอัวค่ะเพลงสระอัว ภูมิพันธ์เป็นผู้ประพันธ์นะคะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ อัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไร อัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไรวอแหวนไม่หันอากาศวอแหวนไม่หันอากาศแม้เธอฉลาดนั่นแหละสระอัวชักแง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 กชักแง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 กจบแล้วค่ะรอบที่หนึ่ง ต่อไปรอบที่สองค่ะ อัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไร อัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไรวอแหวนไม่หันอากาศวอแหวนไม่หันอากาศแม้เธอฉลาดนั่นแหละสระอัวชักแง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 กชักแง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 ก อัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไร อัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไรวอแหวนไม่หันอากาศวอแหวนไม่หันอากาศแม้เธอฉลาดนั่นแหละสระอัวชักแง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 กชักแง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 ก สระอัวนะคะ จะมีวอแหวนกับไม้หันอากาศ คำที่ผสมสระอัวเมื่อมีตัวสะกดจะตัดไม้หันอากาศออกค่ะ การอ่านแจกลูกสะกดคำนะคะ สออัวสัว สัวนอสวน กออัวกัว กัวนอกวน หออัวหัว หัวนอหวน ชออัวชัว ชัวนอชวน รออัวรัว รัวมอรวม รวมไม่เอกร่วม มออัวมัว มัวนอมวน มวนไม่โทม้วนค่ะ อักษรต่ำรูปเอกเสียงโท รูปโทเสียงตรีค่ะ อักษรกลาง ผันได้ห้าเสียงนะคะ สามัญเอกโทตรีจัตวา อักษรสูงผันได้สามเสียงค่ะ พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวาค่ะ จัตวาเอกโท มีเอ่อมีผันได้สามเสียงค่ะ ขออาขา ขาไม่เอกขา ขาไม่โทค่า ขอไข่นะ ขอไข่เป็นอักษรสูงนะคะ ขออาขาคำว่าขาเป็นเสียงจัตวานะคะ อักษรสูงพื้นเสียงจะเป็นเสียงจัตวาค่ะ ขออาขา ขาไม่เอกขา คำว่าขา รูปกับเสียงตรงกันนะคะ รูปเอกเสียงเอก ค่า ก็ รูปโทเสียงโทนะคะ อักษรสูง แต่พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวาค่ะ ถ้าเป็นสระเสียงยาวนะคะ สระเสียงยาว อักษรต่ำรูปกับเสียง รูปเอกเสียงโท รูปโทเสียงตรี พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ อย่างคำว่าคา คอควายสระอานะคะ คา คาเสียงสามัญนะคะ ค่า รูปเอกจะเป็นเสียงโท ค้า รูปโทจะเป็นเสียงตรีค่ะ คา ค่า ค้า ลา ล่า ล้า นา หน้า น้า ชำ ช่ำ ช้ำ นำ น้ำ น้ำ น้ำอะค่ะ น้ำอะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากัน ขอบคุณเลยล่ะค่ะ ช่องโคมพันตุลากันก็จะเสนอในเรื่องของ เทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก้ไขได้ในสามเดือนค่ะ แล้วก็สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าของคุณพ่อง่ามชมชื่น การทำหมูแดดเดียว การทำแคบหมู การทำกับข้าวกับปลาทุกอย่างค่ะ แล้วก็สอดแทรกในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมค่ะ ขอให้เรามีความซื่อสัตย์สุจริตต่อตนเองและผู้อื่น สร้างแรงบันดาลใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีจิตวิญญาณในความเป็นครู ให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจอุทิศทุ่มเทเสียสละ สอนนักเรียนเต็มเวลาเต็มความสามารถค่ะ นักเรียนก็จะอ่านออกเขียนได้ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจเสร็จแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะเสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ